สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานอร่อยดี และอร่อยดีรักไทย บุกมาไกลยังเมืองโอ่งจังหวัดราชบุรี มาดูกันว่าเชฟปึงจะพาเราไปพบกับน้องๆ จากสถาบันไหนกันไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ อร่อยดีรักไทย เราไปพบอาจารย์และน้องๆ จากเทคนิคราชบุรีกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์หนึ่งวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีครับ มีผู้ช่วยผมก็มีน้องเจ้านายกับน้องป๊อปครับ เดี๋ยวเราจะไปดูไร่สับปะรดของผู้ใหญ่แมวกันนะครับ แล้วก็ไปชิมสับปะรดว่าจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ หลังจากที่เราไปเที่ยวสวนสับปะรดมานะครับ เราก็ได้วัตถุดิบหลักมานะครับ ก็คือสับปะรดบ้านคาของเรานะครับ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูส้มฉุนนะครับ เริ่มจากการทำน้ำเชื่อมก่อนนะครับ น้ำตาลนะครับ เกลือ จากนั้นใส่ใบเตยลงไปนะครับ คนให้ละลาย เดือดเป็นดอกหมากเป็นอย่างไรนะครับ เดือดรอบแรกจะเดือดฟองใหญ่นะครับ ฟองก็จะค่อยๆ เล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆ จนคล้ายเหมือนดอกหมากนะครับ จากนั้นเราจะใส่ผิวส้มซ่า น้ำส้มซ่าลงไปแล้วทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ วัตถุดิบหลักของเราที่ได้มาก็คือสับปะรดบ้านคานะครับ ผลไม้อย่างอื่นก็จะมีเงาะ ลิ้นจี่ สละองุ่น ทับทิมนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาผลไม้ทั้งหมดเนี่ยไปลอยในน้ำสัก 2 ชั่วโมงให้ผลไม้นะครับ ดูดน้ำเชื่อมจนอิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจัดใส่จานกันครับ จากนั้นเราจะโรยหน้าด้วยส้มซ่า มะม่วง แล้วก็ขิงนะครับ ถั่วคั่วแล้วก็หอมเจียวครับ ส้มฉุนคนโบราณมักจะรับประทานในฤดูร้อนนะครับ เพราะว่ามันจะได้สดชื่นทำให้ชุ่มคอ เสร็จแล้วนะครับ เมนูส้มฉุนนะครับ ที่เราใช้วัตถุดิบหลักจากสับปะรดบ้านคาของเรานะครับ
ผมก็ได้นำวัตถุดิบจากที่นี่บ้านคาจังหวัดราชบุรี ในเมนูมัสมั่นสับปะรดส่วนผสมของมัสมั่นสับปะรดก็มีวันนี้ผมใช้เนื้อหมู แล้วก่อนอื่นผมก็จะทอดหมูก่อนครับ แต่หมูวันนี้ผมได้หมักในน้ำสับปะรดของที่นี่แล้ว เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งทำให้หมูนิ่มง่าย นิ่มเร็วไม่ต้องเสียเวลาเคี่ยวครับ หลังจากหมูผมทอดได้ที่แล้ว ผมจะตักพักทิ้งไว้ก่อนครับ ตอนนี้ส่วนน้ำมันที่เหลือในการทอดหมู ผมก็จะนำหอมแดงมาทอดต่อครับ ผมก็จะนำสับปะรดลงไปทอดเหมือนกับหมูเลยครับ ขั้นตอนต่อไปครับผมจะนำหัวกะทิมาผัดกับพริกแกงมัสมั่นก่อนครับ ผมใส่หัวกะทิลงไปเล็กน้อยก่อนครับผมจะนำเครื่องแกงนี้ลงไปผัดให้หอมก่อนครับ ผมจะผัดเครื่องแกงกับกะทิให้แตกมันเล็กน้อย จากนั้นผมก็จะนำหมูที่ผมทอดเตรียมไว้ลงไปตุ๋นก่อนครับผม ส่วนสับปะรดกับหอมแดงนี่ผมจะตุ๋นทีหลังเพราะว่าจะสุกก่อนและนิ่มง่ายกว่าหมูครับ หลังจากนั้นผมก็จะเพิ่มกะทิลงไปเคี่ยวหมูให้นิ่มครับ หลังผมเช็คแล้วว่าหมูใกล้จะนุ่มแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็จะนำสับปะรดที่เตรียมไว้ใส่ลงไปครับ ใส่สับปะรดลงไปแล้วก็หอมแดงที่ทอดเตรียมไว้ใส่ลงไปครับ จากนั้นผมก็จะใส่ถั่วลิสงคั่วที่เตรียมไว้ครับ เราก็ตุ๋นต่อไปให้สักพักหนึ่งจนกว่าหมูนุ่มสับปะรดนุ่มแล้วก็หอมนุ่มครับผม หลังจากหมูใกล้จะนุ่มแล้ว ผมก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะเพิ่มน้ำปลาลงไปครับ หลังจากทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับผมก็จะตักเสิร์ฟเลยครับ เมนูนี้เสร็จแล้วครับ แกงมัสมั่นสับปะรดจากบ้านคาครับ
ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี มีพื้นที่ทั้งหมด 503 ตารางกิโลเมตรเนี่ยนะครับ เป็นป่าสักครึ่งหนึ่ง ยังมีความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมากมาย มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามที่นี่ยังประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักนะครับ โดยเฉพาะสับปะรด ซึ่งวันนี้นะครับก็มีผลิตภัณฑ์มากมายทางชุมชนนะครับได้นำมาเสนอนะครับของจากการแปรรูปสับปะรดนะครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนทางท่านทั้งหลายนะครับ ยังเป็นวิถีชีวิตเดิมๆนะครับ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากมายที่ให้ทุกท่านได้สัมผัสนะครับ
สถาบันการศึกษาหรือท้องถิ่นใด ๆ ที่มีเรื่องราวดีๆ ของภูมิปัญญาประจำถิ่น วัตถุดิบของดีประจำจังหวัด และอยากแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ ส่งเรื่องราวดีๆ มาที่ Facebook กะทิอร่อยดี แล้วเรามาร่วมอนุรักษ์ ร่วมรักษาของดีๆของไทย ร่วมในอร่อยดีรักไทยด้วยกันนะครับ